ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะว่าจะได้เห็ดเยอะหรือเปล่า เพราะว่าห่างหายจากป่านี้ไปประมาณสามวันแล้วค่ะ แต่มื้อนี้ต้องเก็บเห็ดแข่งกับฝนแน่ๆ มืดตื้อๆเลย แต่ที่ต้องเข้ามาเพราะว่าอีก เอ่อสองมื้อเฮ็ดงาน พอเฮ็ดงานแล้วมันเฮ็ดเต็มมือมันบ่มีเวลา ถ้าบ่เข้ามาก็ย่านเห็ดมันแก่หมดก่อน เดี๋ยวเราเดินไปดูว่า พอจะมีเห็ดหลงเหลือไหม เพราะว่าป่านนี้มันอาจจะมีคนมาเก็บเยอะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเนาะ โอ้ มีเจอดอกหนึ่งแก่ค่ะ นี่นี่นี่ แก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเดินดูข้างล่าง โอ้ยเจอแล้วค่ะหนึ่งดอก อ่อนๆอยู่ค่ะ นู่นนู่นนู่น อุ้ยจริงๆหลายดอกนะเนี่ย แต่ว่ามัน มันเริ่มแก่แล้ว นี่จ้าหนึ่งดอก ดอกแรกของวันนี้เลย อืมสวยกำลังอ่อนๆเลยค่ะ ดอก ไปต่อ อุ้ยนี่มีอยู่ล่างขอนไม้อยู่ดอกหนึ่ง ได้บ่เนี่ย ดอกนี้ อืมผ่านนั่นตึกเลยค่ะ เอาเอา อือหือเริ่มแก่น้อยๆ แต่พอเป็นยังค่ะเดี๋ยวไปตัดขา มีอีกไหมตอนนี้เห็ดพิษเริ่มเกิดขึ้นเยอะแล้วค่ะ เห็นไกลๆลิบๆหนึ่งดอกแล้ว อาจจะได้อาจจะได้ อุ้ยสองดอกด้วยค่ะสามดอก อ่อนๆอยู่เลย นี่จ้า ได้ไหมได้ไหม อุ้ยสี่ดอกด้วยค่ะ นี่นี่ เป็นคู่แฝดกัน เพื่อนๆเห็น เย้ แล้วก็มีดอกนี้ค่ะ ดอกหนึ่งดอกน้อย แต่บ่เอานะคะ เราจะเอาแต่ดอกที่มันเริ่มโตๆนี่ดอกหนึ่งดอกนี้กำลังกินเลยค่ะ เอาไปด้วย นี่ได้อยู่ ดอกเล็กตรงนั้นอีกดอกนึงไม่เอาค่ะ เล็กเกินไป อุ้ยเจอตรงนั้นอีกสองดอกแต่เหมือนจะแก่เลย ได้ไหมได้ไหม แต่โดนน้องทาก แทะไปบ้างแล้ว แต่ก็โอเคอยู่ได้อยู่ นี่ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งดอก อืมขาแข็งอยู่ โอเคได้ได้จ้ะ อุ้ยอยู่ด้านหลัง ขอนไม้นี่อีกหนึ่งดอก เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า นี่เจอเห็ดเหลืองสี่ห้าดอกค่ะ แต่ยังไม่ นี่นี่ค่ะดอกนี้เพื่อนๆ แก่น้อยๆแต่โอเคอยู่ค่ะ ไปต่ออีกหน่อยก่อน เดี๋ยวได้จาก อีกจากสองสามดอกแล้วค่อยตัดขานะคะ ตัดขาทีเดียว เห็ดตะปุขึ้นเยอะค่ะตอนนี้ โอ้ยนี่เจออีกหนึ่งดอกแล้วค่ะอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังตอไม้ นี่นี่นี่ กำลังสวยเลยดอกนี้ แก่หน่อยๆนี่ค่ะถ้าเกิดดอกแบบนี้นะคะใช้เวลาสองมือบอกถ้าบอกเก็บนี่แก่เลยค่ะ ฝนจ๋าอย่าเพิ่งตกนะคะ เห็นอีกหนึ่งดอกแล้วจ้า ด้านล่าง อุ้ยนี่ค่ะอีกหนึ่งดอก กำลังอ่อนๆเลยค่ะเอาไปด้วย คือแดดมันบ่มีแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นตอนนี้ โอเคสวยงาม ด้านล่างหนึ่งดอกจ้า เดี๋ยวเก็บดอกด้านล่างแล้วตัดขาเลยเนาะ นี่ดอกนี้กำลังสวยเลย เพื่อน กำลังงามเลย โอ้ยนี่ดอกนี้ งามสุดๆ โอ้โห สวยสุดๆเลย เดี๋ยวตัดขาเห็ดกันเลยนะคะ โอเคค่ะตัดขาเห็ดกันเลย โอ้ยดอกนี้งามสุดๆเลย ต้องตัดเร็วๆหน่อยเนาะ อืมมีน้องทากด้านใน ได้อยู่ได้อยู่ ดอกนี้ก็สวย เก็บไปข้างๆกอนี่เอาไปให้แจกเพื่อนบ้านมั่งแจกเพื่อนมั่ง หมดไปแล้วค่ะแล้วก็ รุ่นนี้ที่ได้กะว่าเดี๋ยวจะเอาไป อบแห้งค่ะ เพราะว่าบอส เจ้านายสั่งเห็ดอบแห้งเห็ดผึ้งหวานนี่แหละอบแห้ง แต่แต่ว่ายังไม่รู้ราคาว่าจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวให้ คุณพ่อบ้านไปเช็คราคาก่อน โอเคว่าเขาขายกันเท่าไหร่ ยังดีมาเก็บแล้วมันยัง มีคน สั่ง ยังได้ค่าน้ำมัน <laughs> รถ ได้ความสุขและแถมได้ค่าน้ำมัน <laughs> อุ้ยดอกนี้โอ้บะเนี่ย ตรงนี้หลังผึ้งจริงๆต้องแกะออกค่ะ เพราะว่า มันแก่แล้วมันเริ่มหนัก ถ้าเอาใส่ไปตะกร้าเยอะๆแล้วมันหนักอะ อุ้ย ตัดแบบเร็วๆหน่อย บางทีแก่ๆโอ้ยดอกนี้ จริงๆมันก็ได้อยู่นะเนี่ย ก่อนออกจากบ้านบอกว่าฝนจะตกช่วงสี่โมงเย็น ทำไมมันมืดตึ๊ดขนาดนี้เนี่ยอย่าเพิ่งตกนะคะ ขอสักชั่วโมงสองชั่วโมง ให้ได้เห็ดสักหน่อยก่อน แบบตัดแบบเร็วๆเลยเนาะเพื่อนๆโอเคค่ะได้แล้วได้แล้วเก็บลงตะกร้าเลยเดี๋ยวไปต่อเลยจ้า งามสุดๆเลยค่ะ อือหือ งามมากแล้วก็มีสองดอกนี้ แต่โดนอะไรแท้ไปแล้วนี่ดอกน้อยไม่เอา จะไปเอาดอกนู้นค่ะดอกนู้น นี่ ดอกนี้โอ้ยสองดอกงามมากเลย นี่ สุดๆ นี่เก็บเลยจ้า อ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็โน่นอีกหนึ่งดอก ดอกนี้ก็งาม โอ้โห อือหือ ทั้งอ่อนแล้วก็ สวยสุดๆ เดี๋ยวไปต่ออีกสักตอนนี้เห็นอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวเก็บสองสามดอกนั้นแล้วตัดขาเนาะ ไหนเห็นอยู่ซ้ายมือตะกี้ไปไหนแล้วอ๋อนู่นค่ะ โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ดอก ดอกนี้ใหญ่สุดๆเพื่อน ได้ไหมเนี่ย อุ้ย ค่ะอุ้ยน่าจะได้อยู่ โอ้โห งามสุดๆเลยเพื่อน ใหญ่แล้วก็ยังอ่อนอยู่ โน่นตรงนู้นอีกสามดอก โอ้ นี่อีกสามดอก มีแต่กำลังงามๆนี่ถ้าบอกเก็บอีกสองมื้อแก่เลยนะคะเนี่ย ถึงมื้อนี้เลยต้องรีบเข้ามา ฝนตกก็ไม่หวั่น นี่ สวยมากแล้วก็นู่นอีกสองดอก นี่ค่ะ นี่ งามเหมือนกัน ไปเดี๋ยว เดี๋ยวตัดขาเห็ดตรงนี้เลยเนาะเพื่อนๆ ค่ะตัดขาเห็ดกันเลย ซูมไหมเนี่ยกล้องซูมไหม จะเพิ่งตกนะคะฝน โอ้ยสวยมากเลยเพื่อนๆนี่ กำลังอ่อนๆเลยดอกขนาดนี้นี่ที่ อีกมืออื่นมือหือนี่แก่เลยนะคะ ปีนี้เห็ดดกโคตรๆ สวยสุดๆ โอ้โหดอกนี้ สุดยอด แม่เจ้า โอ้โหบ่มีนอนเลยค่ะ โหสุดๆดอกนี้ สวยงามบ่มีนอนเลยค่ะ แต่ตรงนี้มีน้องทาก พี่ขอเถอะนะน้องดอกนี้ เคลียร์ทากต้องเคลียร์เบาๆนะคะเพราะว่าถ้าเขา เขาบอบบางมากถ้าเคลียร์แห้งบางที บางทีเขาอาจจะตายได้ ไม่ต้องเคลียร์ตัดเอาเลยดีกว่า เสียงอะไรเดิน นี่ จ้ะแล้วก็ดอกนี้ อือหือ ไม่เสียแรงที่เข้ามาวันนี้ มีแต่ดอกแบบว่า สวยๆอวบอันทั้งนั้นเลยแล้วก็นู่นอีกหนึ่งดอก อือหือ นี่ก็มีน้องทากเหมือนกัน ตัด โอเคสวยงามมากเลยจ้า ตอนนี้เห็นอะไรอีกค่ะ เห็นอีกแล้วสี่ห้าดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลงตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้านหลังนั้นอีกสี่ห้าดอก ตามไปเลยจ้า อ่อนอยู่ค่ะ แต่สภาพไม่ร้อยแต่โอเคอยู่โอ้ยอ่อนๆค่ะ หนึ่งดอกแล้วก็ เดี๋ยวตะกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อ้าวหายไปไหนแล้วตะกี้ยังเห็นอยู่เลย อ๋อนู่นค่ะ สีเหมือน สีเหมือนพื้นดินเลยมองแทบไม่เห็นเลยเพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ อือมีเจ้าของอีกแล้วค่ะ โอเคได้ได้ ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย นี่อีกหนึ่งดอกอ่อนๆเลย หนึ่งคำพอดี ขนาดนี้เอาไว้อีกสองมื้อจะโอเคนะคะเนี่ยแต่ว่า ได้มาแล้วค่ะเอาไปเลย จะได้อยู่ มีอีกไหมโอ้ยแต่เห็นที่สองดอกไกลๆนั้นเสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพื่อนเห็นไหม <laughs> เสียชีวิตไปแล้ว นี่ค่ะ เน่าแล้วค่ะ เกิดรุ่นแรกเลย โอ้แต่อยู่ด้านหลังสองสามดอกได้บ่นะ โอ้สองดอกแก่แล้วค่ะ อีกหนึ่งดอกเน่า โอ้ยแต่นี่น่าจะได้นะคะ เป็นคู่แฝด อืมได้อยู่ ขาแน่นตึกเลย อืม โอเคสวยอยู่สวยอยู่ นู่น โอ้ยมีอีกหนึ่งดอกตรงนี้ เบบีเบบี นี่จ้าอุ้ยเน่าค่ะนิ่ม ดอกที่อยู่ไกลๆนั่นขว้ามือนั่นมาเที่ยวที่แล้วบ่เห็น แต่เราเห็นหนึ่งดอกแล้วค่ะ นี่ โอเคมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม อุ้ยตรงนั้นอีกหนึ่งดอกค่ะ จริงๆงามอยู่นะคะดอกใหญ่มาก แต่หัวมัน โทษแม่ <laughs> ได้ไหมเนี่ยดอกเนี้ย หัวโดนแทะ อุ้ยขานิ่มๆแก่แล้วค่ะบ่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเลือกแต่ดอกอ่อนๆเนาะ อุ้ยเจอแล้วค่ะสองอุ้ยสามดอก เดินมองแต่ไกลๆ อยู่ตรงเท้าเดินจะเตะอยู่แล้วค่ะนี่ กำลังตะมุตะมิเลย โอเคได้อยู่ แล้วตรงนู้นอีกสองดอก งามเลย อือหือบ่ทันได้ไป ป่าอีกป่าหนึ่ง จะทันได้ไปบ่เนี่ย นี่หนึ่งดอก นี่ สองดอก โอเค อุ้ยเห็นตรงนู้นอีกหนึ่งดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นแล้วก็จะตัดขาเลยเนาะ ถ้าไม่ตัดขามันจะหนัก นี่ โอเค ดอกนี้ก็งามนะคะเนี่ยอ่อนๆอยู่เลย โอ้โห งามมาก เนี่ยค่ะ เวลาเรา เมื่อเวลาเราเก็บเห็ดไปแล้วมันจะยังมีเชื้อ เชื้อเห็ดที่อยู่ใต้ดินนะคะ แล้วปีหน้ามันก็จะออกที่เดิมนี่แหละค่ะมันมันมีเชื้ออยู่ด้านล่าง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราตัดขาเห็ดกันเลยจ้า ค่ะจะตัดขาเห็ดกันเลยนะคะ โอเค ตัดขาเห็ดกันเลยค่ะ ตะกี้มองไม่เห็นว่า อุ้ย ไม่แน่ใจว่า วิดีโอเล่นหรือเปล่า โอ้ย คู่แฝดค่ะ บ่มีนอนเลย ปีนี้เห็ดมันสวยมากเลยเพื่อนๆดอกกำลังกินเลยค่ะ ลมพัด อย่าเพิ่งตกนะ อย่าเพิ่งตกนะ ขออีกสักครึ่งชั่วโมง เน่าค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดแบบเร็วๆหน่อยเนาะ เพราะยังไงทำความสะอาดอยู่บ้านอีกครั้งอยู่แล้ว ระหว่างที่ตัดขาเห็ด ตาก็เหลือบมองด้วยค่ะ เห็นแล้วค่ะอีกสี่ห้าดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บชุดนี้ลงตะกร้าก่อน มาบ่ถึงยี่สิบนาทีเลยเพื่อนๆ จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ครึ่งตะกร้าแล้ว โอเค โอเค ไปต่อกันเลย เห็นอีกสี่ห้าดอก นี่ ดอกใกล้ๆตรงนี้ พอนั่งแล้วเพิ่งจะเห็นน้อง ดูสิ นี่เนี่ย อุ้ย มีอะไรแทะไปเลย มันก็เลยหัก อันนี้เป็นตรงที่เราตัดไว้ครั้งที่แล้วค่ะ คร่าวๆเนี่ย แต่เราจะเอา อุ๊ย ลื่นลื่น แต่เราจะเอาสองดอกนี้ ได้ไหม ได้ไหม อุ้ย นิ่มค่ะ ตัวนี้ว่าได้ ตัวนี้ขา แข็งอยู่ จริงๆก็ได้นะคะเนี่ย โอเคได้อยู่ไปตัดขาเอาเนาะ ไปอยู่ด้านหลัง อุ้ยเห็นแล้วค่ะสองดอกนั้น อุ้ยนี่อีกหนึ่งดอกค่ะ แต่เหมือนจะเน่า ตัวนี้โบเมนเห็ดผึ้ง โบเห็ดผึ้งหวานค่ะเห็ดผึ้ง สีน้ำตาลเป็นเห็ดผึ้งแบบขนาดเล็ก กินได้นะคะตัวนี้ รู้สึกว่าเข้าสวีเดนจะให้ความอร่อยสี่ดาว แต่เราไม่เอาค่ะมีอยู่ดอกเดียว เราเน้นเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวเลยวังนี้ <laughs> นี่ ได้เทียนนี้จะเอาไปตากด้วยค่ะ ไปอบแห้ง เพราะว่ามันเยอะค่ะเห็ดปีนี้เดี๋ยวเอาไปฝาก ถ้าได้กลับเมืองไทยปีหน้าจะเอาไปฝากญาติๆด้วย นู่นอีกหนึ่งดอก น้องตั้งอยู่ตรงงานแล้วอีกสองสามดอกด้วยนี่ จ้า หนึ่ง ดอกนี้มีเจ้าของค่ะสอง แล้วก็สามตรงนู้น ดอกนี้ได้ไหม อืมนิ่มค่ะ ด้านไหนนิ่มบ่เอาค่ะ อันกินน้องกินดอกนี้ไป น้องทาก จับทากต้องจับเบาๆค่ะเพราะโตเขานิ่มๆที่ เคยใช้ไม้เคี่ยเวลาเคี่ยวออกจากเห็ดอะเนาะ โดนแหนนิดนึง ตายเลยค่ะ ทำบาปสิ นี่เจออีกสองดอกโอ้โหกำลังตะมุตะมีเลยตะกี้เก็บอยู่ตรงนู้นมองไม่เห็น เพราะว่า เขาอยู่ระหว่างเนิน จริงๆสี่ดอกได้หนึ่งสอง แต่เราจะเอาดอกนี้ค่ะ อ่อนๆอยู่เลย แล้วก็ดอกนี้ ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะตะกี้เหมือน เหมือนเห็นแวบๆอยู่ดอกนึง ไปไหน หลบ หายไปไหนแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเดินไปด้านขวาอีกหน่อยนึงก่อน เผื่อจะมีอุ้ยมีนี่อีกหนึ่งดอก ดอกเล็ก เอาไปด้วยหนึ่งคำพอดี นี่จ้า เจอเห็ดพิษที่กินบ่ได้เยอะเหมือนกัน ทยอยเกิดแล้วค่ะเห็ดพิษ ตอนนี้ นี่เห็ดพิษ ดอกสวยงามมากเลย อ่าอย่าว่าไปนะคะที่เขาบอกว่า ทากมันบ่กินเห็ดพิษกินค่ะเพราะทากกับคนนี้ มันบ่คือกัน โอ้ยนี่เพื่อนเจอหนึ่งดอก แต่ทำไมเหมือน เหมือนตัวอะไร มาแคะน้อง อ่อนๆนี่อ่อนๆอยู่เลยค่ะ นี่ เอาไปด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งดอกได้ไหมดอกใหญ่มากเลย อือหือ ด้านไหนนิ่มค่ะ ไม่เอา โอเค เดินไปจากฝั่งนู่นบอกจะไม่ค่อยมีเห็ดเท่าใดแล้วค่ะ จากที่เคยเดินมาสองสามปีนะคะ นี่มีอีกหนึ่งดอกจะโดนอะไรแทะไปแล้ว อุ้ยลื่นจังเลยต้องเดินดีๆโอ้ยเจอแล้วค่ะหนึ่งดอกตรงนู้น เกือบมองไม่เห็นเลยซองดอกด้วยเพราะวันอยู่ตาม นี่ อยู่ตามเกือบจะถึงแอ่งน้ำอ่ะ นี่ หนึ่งดอก แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกเดี๋ยวนะ ตะกร้า ตั้งดีๆก่อน โอเค จะตัดขาเห็ดกันเลยค่ะได้หลายดอกละ จ้ะมาตัดขาเห็ดกันเลยนะคะ ฟ้าเริ่มเปิดน้อยๆแล้วค่ะ ซูมไหมเนี่ยกล้องซูมไหม บางทีมัวแต่มอง มี ตัวอะไรเนี่ย มีทากด้วยตัดซะออกเยอะๆเลย <laughs> คือบางทีเวลาตัดต้องมองด้วยมันมีตัวอะไร หมวด ก็เลยมองทั้งเห็ดมองทั้งกล้อง หมวดจะมองกล้องไป บ่เห็นตัดเห็ดจะไปโดนตัวอะไรซะอีก โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็โอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แอ๋วศรี Sweden ด้วยนะคะ แล้วจะเข้ามีคลิปเก็บเห็ดเยอะค่ะ ถ้าเพื่อนตามไปดูจะจะเห็น ตามไปดูคลิปเก่าๆได้มีเป็นสิบเลยค่ะ นี่นี่อีกหนึ่งดอก เดี๋ยวตัดขาไปเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเก็บลงตะกร้าแล้วค่ะ ได้เครื่องตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปอีกป่านึงค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อจากป่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ